สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถผมเรียนย้ำนะครับว่าสื่อใหม่มีความจําเป็นอย่างมากนะใครที่รับผิดชอบเรื่องนี้ต้องดําเนินการเรื่องสื่อใหม่ผมก็พยายามในทีมงานของพี่หกนิวก็พยายามนําเรื่องราวต่างๆที่เขานําเสนอทั้งภาครัฐทั้งเอกชนที่มีการนําเสนอก็พยายามจะนํามาขยายความขยายความและอธิบายเชิงวิเคราะห์อธิบายเชิงสังเคราะห์ให้ทราบต้นต่อของการปล่อยข่าวลือปล่อยข่าวลือย่างไง ผลจะเป็นยังไงนะครับผมก็ตํำเสนอมาเรื่อยๆ,ๆ,ๆทุกอย่างคงกระจ่างชัดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้ไม่ใช่มองเรื่องของนิกิตีอย่างเดียวท่านก็มองถึงพระเระกันนําปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะหญิงชาวลาวเนี่ยที่วิ่งเข้าาบริเวณรถสเสด็จเนี่ย ไปดูแลเป็นอย่างดีนะครับก็มานำเล่านำมาเล่าให้กับหุ้นส่วนทราบนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งหมดมี2กรณีนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะหนึ่งก็เป็นมอบ3นิ้วอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชาวหลัง สวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์จินกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะเครับเรื่องราวของมอบสามกีบนะครับที่ไปก่อความวุ่นวายในพิธีรับเสด็จนะครับในงานเสด็จพระราชดำเนินนะครับและที่สําคัญนะฮะก็มีหญิงชาวลาววิ่ง แหกเข้าไปกลางขบวนไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กร,กระวบวนการสังเคราะห์กันพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้สวดพระองค์จากนั้นส่งจุดทูปเขียงเครื่องราชสการะถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนนในวันคล้ายวันปราบดาพิเศษสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ส่งพระปรีชาสามารถรอบด้านทรงกอบกู้ชาติไทยเป็นเอกราชเมื่อปี2310 และส่งปราบดาพิเศษขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่28ธันวาคม2311ทั้งส่งฟื้นฟูราชนจาจักรไทยให้กลับคืนสู่ภาวะปกติสร้างความเป็นปลึกแผ่นแก่ชาติบ้านเมืองรัฐบาลจึงประกาศให้วันที่28ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินและถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ชูป้ายมันผิดตรงไหนคะไม่หนูชูป้ายหนูชูป้ายเฉยๆแล้วพวกพี่เข้ามารวบเลยเข้ามารวบเลยค่ะถ้าน้องชูป้ายเฉยๆเนี่ยคงไม่มีใครทาอะไรโอ้ไม่แล้วที่อ่าถ้าอย่างนั้นที่มีสิทธิ์อะไรมาดึงป้ายหนูออกค่ะในเมื่อมันไม่ได้มีความรุนแรงใดๆเลย และการที่ประชาชนจะมารับเสด็จและแสดงความเห็นแบบนี้โดยที่ไม่ได้<ผ>ม,มีความอาฆาตมาร้ายต่อ,อพระมหากษัตริย์เลยไม่ได้มีกฎไม่ได้ผิดข้อไหนเลยค่ะหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่ผิดค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไร <ผม S 1> หนูไม่ได้ดหมินหนูไม่ได้มินประมาทและหนูไม่ได้แสดงความอาฆาตมา้ายต่อ,อพระมหากษัตริย์พระรา,าชินีองค์รัชทายาทหรือผูส้สาเร็จราชการแทนพระองค์ค่ะพี่ไม่ได้พูดในประเด็นนั้นพี่พูดในประเด็นที่ว่าน้องเนี่ยอ่าตะโกนอื่นในที่สาธารณะอืมค่ะนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เตือนแล้วน้องก็ไม่หยุดน้องก็ไม่หยุดนะครับแล้วเหตุการณ์วันนี้เนี่ยเหตุการณ์วันนี้เนี่ยคืออประชาชนเนี่ยคนอื่นเนี่ยเข้านนเงียบเหตุการณ์ปกติหนูก็เงียบค่ะหนูชุบไปเงียบๆงีหนูชุบไปเงียบๆแล้วพวกพี่เขามารวบค่ะพี่มารวบค่ะมีพี่มากระชากก่อนค่ะหนูบอกกับพี่แล้วว่าถ้าพี่ไม่แรงหนูไม่แรงเราคุยกันแล้วค่ะ หนูแค่จะแสดงความคิดเห็นว,หว่ากฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยควรที่จะถูกยกเลิกแล,และหนูแค่ต้องการที่จะแสดงความคิดความคิดเห็นให้พระมหากษัตริย์ท่านรู้ว่ากฎหมายที่ท่านอยู่เหนือประชาชนเนี่ยม,มันไม่เป็นธรรมค่ะแล้วมันในเชิงงานวิเคราะห์ปรากฏว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวาสนานานุ่มผู้สื่อข่าวสายทหารได้โพสต์ข้อความคลิปวิดีโอหญิงรายหนึ่งที่วิ่งเข้าประชิดในหลวงกรอสิบนะครับ ขณะที่เกิดที่วงเวียนใหญ่นะครับโดยระบุว่าเจ้าที่ได้ทำการตรวจสอบว่าหญิงเป็นหญิงชาวลาวอายุ44ปีมารับสัตเด็ดกับรูปชายได้ทดใช้โทรศพัทรศพท์มือถือนะในโทรศัพท์มือถือนั้นมีพระบรมฉายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10จํานวนมากเธอบอกว่าเธอมีความรักศรัทธาและเทิดทูนอย่างมากและไม่มีเจตนาใดเข้าไปในการกระทําไม่สมควรแต่วิ่งเข้าไปเพราะดีใจนะครับ เมื่อเจ้าที่พูดคุยมากขึ้นก็พบว่าเธออาจจะมีสภาพจิตไม่ปกติโดยเธอเล่าว่าช่วงหนึ่งได้พูดคุยกับพระองค์ทางโทรศัพท์และแอปพลิเคชันไลน์นะครับวาสนารายงานต่อว่าความได้ทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ัแล้วนะครับโดยมีรับสั่งให้เจ้าที่ดูแลนำเธอไปรักษามีอะไรให้ทำการช่วยเหลือก็ให้ช่วยเหลือ เพราะถือว่าเป็นชาวลาวที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับอีกรายหนึ่งมี2รายนะกะกรน,นีนี้มีสรายอีกรายหนึ่งเป็นม็อบ3นิ้วไปก่อความวุ่นวายนะครับปรากฏว่าผู้ที่ไปเฝ้าเสเด็จก็ไปชูพยายามไปชูป้ายยกเลิกมาตรา1นึผู้ที่ไปเฝ้าเสเด็จก็แสดงความไม่พอใจก็กรูเข้าไปหาต่อมาเจ้าที่ตำรวจ ก็ควบคุมตัวพาตัวไปที่สอนอแล้วก็ให้จ่ายค่าปรับฐานเออะส่งเสียงเออะอวยวาย1 0 0 0บาทนะฮะแล้วก็ทำการปล่อยตัวไปกรณีนี้เกิดขึ้น2รายนะในช่วงเวลาใกล้เคียงกันขณะที่มีการเสด็จทําเนินนะครับไปร่วมพิธีลํำลึกนะครับพระเจ้าตากสินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นทำไมมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นในช่วง ้วนีในเชิงงานสังเคราะห์แบ่งเป็น2กรณีนะครับกรณีแรกนะครับเป็นเรื่องของชาวลาวนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณานะครับดูแลนะครับต่อมาก็นําไปรักษาตัวอย่างโรงพยาบาลอันนี้คือตัวเธอซึ่งมากับลูกนะครับรายแรกนะครับที่มีความศรัทธาจะมีปัญหาโรคจิตแล้วแต่พระเจ้าอยู่หัวก็ดูแลในฐานะระสนิกอนแต่กรณีรายที่2 รายที่2เนี่ยมีทั้งหมด3คนนะครับไปชูป้ายนะครับไปชูป้ายแสดงความาไม่พอใจเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรา1นึยังไม่ทันชูป้ายเลยปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นก็คือเข้าไปนะที่มาร่วมรับสเสด็จที่ประกาศทรงพระเจริญเนี่ยลุกคือเข้าไปแล้วก็ไปคว้าป้ายไปคนที่คว้าไปเป็นผู้หญิง นะครับที่ไปร่วมรับเสด็จและแสดงความไม่พอใจแล้วก็ด่าทอพวกเธอนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือว่าทําไมเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นนะครับกรณีแรกโอเคอเราผมอธิบายไปแล้วกรณีที่2นะครับพื้สสวนจําได้ไหมครับผมเคยเรียนว่าเรื่องของสื่อใหม่จะเข้ามามีอิทธิพลนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเพราะการปลูกฝังทางความคิดนะครับที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT นะครับ นะบอกว่าเปิดเผยข้อมูลสองปีมีคนแชร์ข่าวปลอมถึง23ล้านคนส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่เห็นไหมเราเห็นอะไรเห็นชัดเจนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากนิวมีเดียเห็นชัดเลย23ล้าน,นไม่ใช่น้อยนะ23ล้านครั้งนะครับยี่สิบล้านคนก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน หในสามของคนในประเทศแล้วกันนะฮะถ้าเทียบ64ล้านคนก็หนึ่งในสของประเทศอะที่ทำลักษณะเช่นนี้ผมเคยเรียนห me. Me ุ้นส่วนไว้ก่อนหน้านั้นจำได้ไหมครับว่าหากนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปเราจะหนีไม่พ้นสถาบันจะตกเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตีนะครนั่นคือประการที่1นสองผมเรียนไว้ว่าเรื่องนิวมีเดียจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทางความคิด <ước. S 2> น้ำหยดบนหินหินมันยังกร่อนวันนี้เราคงเห็นชัดเจนขึ้นเด็กเหล่านี้ยังคงเข้าใจนะครับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ผิดผิดนะครับแล้วก็แน่นอนฮนะความเข้าใจที่ผิดผิดย่อมส่งผลกระทบต่อตัวเขาและพวกเขาเองนะครับอย่งางไรก็ตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ยังคงมีพระกรุณานะคร ตอนนี้สปปสนะก็เดินทางไปแจ้งความดําเนินคดีขอให้ตํารวจดําเนินคดีกับคนกลุ่มที่มาก่อความวุ่นวายในช่วงมีการรับเสด็จสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นนะครับและผมเรียนย้ำนะครับว่าสื่อใหม่มีความจําเป็นอย่างมาก ใครที่รับผิดชอบเรื่องนี้ต้องดำเนินการเรื่องสื่บใหม่ผมก็พยายามในทีมงานของพี่หนิวก็พยายามนําเรื่องราวต่างๆที่เขานําเสนอทั้งภาครัฐทั้งเอกชนที่มีการนําเสนอก็พยายามจะนํามาขยายความขยายความและอธิบายเชิงวิเครกห์อธิบายเชิงสังเคราะห์ให้ทราบต้นต่อของการปล่อยข่าวลือปล่อยข่าวลือยังไง ผลจะเป็นยังไงนะครับผมก็นาเสนอมาเรื่อยๆ,ๆ,ๆทุกอย่างคงกระจ่างชัดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้ไม่ใช่มองเรื่องของนิกติบอย่างเดียวท่านก็มองถึงพระเทพกันนําปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะหญิงชาวลาวเนี่ยที่วิ่งเข้าาบริเวณรถสเสด็จเนี่ย ไปดูแลเป็นอย่างดีนะครับก็มานำเล่านำมาเล่าให้กับหุ้นส่วนทราบนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งหมดมี2กรณีนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะหนึ่งก็เป็นมอบ3นิ้วอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชาวลาวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ มันคงอยู่ในยุคคงโลกใหม่ราชาองค์ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไปมหาวาชิราลงกรณประดุจดดแสงส่องทางผู้คนเปิดห้ฟ้าเรื่องร้องทองชนลองรวมใจ รดรงเดินติดดินรู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครใครทรงงานอดทนเพื่อพวงชนภาระนั้นมากมายเหมือนที่ทรงสัญญาจะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดีจะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกายหัวใจใครในเพรงของใครผ่านวิิญญาณทหารไทยเพื่อมาทุกภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแทนดินที่เป็นดวงใจพระองค์ยืนอยู่ทกลางพระแส ที่แข่งขันกันไขวความความยิงใหญ่คอยพบปองอยู่ดุกดตสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีไฟนี่คือสูงรวมดวงใจใช้เป็นหนึ่งร่วมกันทรงเพียนเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมืองตามรอยพระบิดาพัฒนาสยามให้รุ่งเรืองมหาวาชิวราลงกอนประดุจด,ดังแสงส่องทางผู้คนเปิดด้ฟ้าเรื่องร้องพองชนล้วนภูมิใจ ัวใจแกร่งในเพลงของไทยผ่านด้วยจิตวิญญาณทหารไทยเพื่อมาทุกภูมิแห่งนี้ ว่าปองอยู่หุกจรงสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัยนี่คือศูนย์รวมดวงใจใช้เป็นหนึ่งร่วมกันนี่คือศูนย์รวมดวงใจใช้เป็นหนึ่งร่วมกัน